มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยน่ารักนะครับเข้ามาที่เพจด้วยครับจริงๆแล้วปกติไม่ค่อยได้สนใจนะครับเพราะว่าพวกนี้เราถือว่าเราทำคลิปให้กับคนที่สนใจดูครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วในคลิปนี้ก็อยากจะอธิบายให้ฟังเช่นเดียวกันนะครับมีคนคอมเมนต์มาครับว่าทิศใต้แดดเข้าค่อนข้างเยอะอันนี้จักรวาลไหนครับจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ทราบนะครับก็ลองไปศึกษาดูก็ได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าประเทศไทยเราครับแดดนะครับมันไม่ได้ลงตรงหัวเราตลอดทั้งปีนะครับ8 เดือนครับแดดนะครับมันจะเอียงไปทางด้านใต้ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า 8 เดือนนะครับก็คือเดือน 9 10 11 12 1 2 3 4ครับลองไปสังเกตดูนะครับแดดครับมันจะเอียงไปฝั่งใต้ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าด้านใต้ครับแดดจะเข้าตลอดเวลาทั้งวันแล้วก็ในอีก 4 เดือนที่เหลือนะครับคือเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับ4 เดือนนี้ครับแดดครับมันจะเอียงไปฝั่งเหนือเพราะจริงๆแล้วครับทิศทางที่แดดเข้าเยอะที่สุดนะครับคือทิศใต้นะครับเพราะมันเข้าทั้งวันครับแดดนำเอียงเข้าทั้งวันแต่แน่นอนครับที่เข้าหนักกว่าคือทิศตะวันตกเพราะว่าแดดมันเข้าตรงครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทิศใต้โดนแดดเยอะไหมโดนแดดเยอะแน่นอนครับเพราะโดนแดดทั้งวันนะครับอันนี้ใครที่ไม่รู้ก็ลองไปศึกษาดูจริงๆนะครับ